สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้ว ช่องของคนรักแสบไม่ใช่ ช่องของคนรักหมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ว่ารู้อย่างไรว่าน้องหมาร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารู้อย่างไร
ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายต้องคอยดูน้องหมานะคะ แต่เป็นช่วงกักตัวนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะดูน้องหมาได้อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วน้องหมาอย่างไรหรือใกล้จะเป็น heat stroke แล้วนะคะ เรามาสังเกตกันค่ะ ต้องดูก่อนว่าโรค heat stroke นี้จะทำให้สุนัขหรือแมวนะคะ สูญเสียอุณหภูมิของความร้อนนะคะ ในร่างกาย เจ้าน้องหมาของเรานั้นจะไม่ได้ขับเหงื่อออกมาจากร่างกายเหมือนคนนะคะ แต่จะระบายความร้อนผ่านการหายใจแทนนะคะ ถ้าเกิดร้อนมากๆ สัตว์เลี้ยงของคุณจะระบายถ่ายเทความร้อนได้ไม่เยอะ และถ้าร้อนมากๆก็จะทำให้เป็น heat stroke ได้นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดต่อเมื่ออุณหภูมิร่างกายของสุนัขนะคะ มีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสนะคะ และมีอันตรายต่อระบบภายในตั้งแต่ตับไตหัวใจสมองซึ่งจริงๆแล้วนะคะ heat stroke ในสัตว์นั้นสามารถเกิดได้ทุกฤดูค่ะ และเกิดง่ายมากๆนะคะ เพราะอากาศภายนอกนั้นร้อนอย่างเดียวค่ะ ซึ่งวิธีการสังเกตนะคะสำหรับน้องหมานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะสังเกตอย่างไรนะคะ ถ้าน้องหมาหรือแมวเรานะคะ มีอาการแลบลิ้นออกมามากกว่าปกติเลยนะคะ จนเห็นได้ชัด หายใจยากหอบหิวน้ำบ่อยน้ำลายยืดและเหนียวนะคะเหงือกเปลี่ยนสีปกติไม่เป็นสีแดงเข้มนะคะ น้ำเงินหรือไปถึงสีม่วงแล้ว ถ้าเหงือกเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินนี่คือมองได้แล้วนั่นคือ heat stroke แล้วนะคะ เหงือกแห้งจมูกแห้งเดินเซ อันนี้อาการหนักแล้วนะ สับสนชักอาเจียนบ่อยท้องเสียฉับพลัน นอนเกร็งเลือดกำเดาไหล แสดงว่าน้องหมาของเรานะคะ จะอยู่ในอาการ heat stroke ที่เป็นภาวะที่ว่าใกล้เสียชีวิตแล้วด้วย คือพูดง่ายๆสังเกตง่ายๆเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะสังเกตเลยถ้าพี่แสกกับสักกระสาย เดินกินน้ำบ่อยเนี่ยคือใช่ละเขาเป็นเขาจะรู้สึกร้อนมากๆแล้วนะคะขณะกลางคืนเปิดแอร์บางคืนนะคะ เราก็ถ้าเกิดเห็นเขาเดินกินน้ำบ่อยเนี่ยก็จะรีบมาเช็ดตัวให้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลเบื้องต้นเลยนะคะ ก่อนพาไปหาหมอนะคะ ก็รีบพาเพื่อนเราตัวน้อยเนี่ยค่ะ ออกจากบริเวณนั้นนะคะ ให้ไปหาที่ลมกบโกรกมีไอเย็นๆจากเครื่องปรับอากาศนะคะ อย่าพาออกกลางแจ้งเป็นอันขาดนะคะ ไม่งั้นน้องหมาอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ หาน้ำเย็นๆให้เจ้าตัวน้อย หรือถ้าน้ำเย็นๆไม่มีนะคะ ก็ให้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ แต่อย่าให้น้องหมากินรวดเดียวหมดนะคะ ค่อยๆนะคะ เช็ดตัวเหมือนที่คุณพ่อทำในคลิปนะคะ หรือราดน้องหมานะคะ ราดน้ำน้องหมานะคะ ด้วยก๊อกน้ำและหรือไม่ก็พาน้องหมาไปแช่น้ำนะคะ หรือนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำเช็ดตัวค่อยๆลดอุณหภูมินะคะ โดยเฉพาะเน้นตรงช่วงท้องนะคะ และนะคะตรงช่วงเท้าน้องหมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นให้พาพบสัตวแพทย์
ค่ะทีนี้นะคะวิธีการแก้ง่ายๆเลยนะคะ คุณพ่อก็แค่ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดตามตัวน้องหมานะคะ รวมถึงใต้ท้องนะคะ เพื่อเขาให้ระบายอากาศมากที่สุด และฝ่าเท้าของน้องหมาเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็จะช่วยคลายร้อนน้องหมาให้ไม่เป็น heat stroke ได้แล้วนะคะ น้องหมาบอกเราได้ด้วยอาการต่างๆ ที่คุณแม่บอกข้างต้นนะคะ ลองสังเกตน้องหมากันนะคะพอ heat stroke เนี่ยเป็นถึงกับถ้าน้องหมาเป็นเนี่ยถึงกับเสียชีวิตเลยนะคะ คุณแม่บอกเลยนะคะว่ารักเขานะคะ ดูแลเขากันจนแก่เฒ่ากันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ ถึงเขาจะดื้ออย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้แสบเป็นอะไรไม่รู้เขาเรียกว่าหมาเมินแล้วนะคะ คุณแม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และคุณพ่อเอาพี่แสบปิดคลิปก่อนไม่เสร็จ
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และคุณพ่อนะคะรวมถึงพี่แสบขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ